แล้วค่ะ
အောက်
รอบแรกนะคะ
အောက်ချဘလုံးချလိုက်
อ่ะเอาแล้วนั่นลงมาให้เสมอตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดนู่น
รอบแรก
เดี๋ยวဟိုဟာလေးကိုပြင်များလေးကိုကတ်လိုက်နော်ပြင်များကိုကတ်ပြီးတော့လူကွက်ချက်လိုက်
ได้
อืม
မမအေးဘောမပြရမှာပြင်များလေးနေနေဟို
ลงสีแล้วนะคะ
ဟာ ရပြီလား
อุ้ย
เอาบางในอีก
เร็วเร็วเร็ว
ลูกค้าค่ะ
ไปหน่อยขึ้นไปหน่อย
ต้องมาดูงานจริงค่ะ เบสสีกล้องไม่เทียบเท่าสายตาจริงนะคะ สวยมาก
มีดินสอไปป่ะนะ
เป็นขาวนวลขาวมุกจริงๆค่ะ ถ้าโดนแสงนะคะ
တွေ့လိုက်ရလား
อ่ะ เทียบกับ
ချစ်လိုက်တိုင်း
ยังไม่ได้ทานะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทาค่ะ
เนี่ยตัวขีดขีดแค่ตรงนี้พอแล้วเราขีดด้วยเราขีดด้วย
တဲ့လားဟောခဏလို့ရပြချလာကွာငါလည်းပြန်ပေး
ทำบ้านสวยๆ แข็งแรง สเปคตรงนะคะ ให้คุณอยู่นะ มันมาถึงขนาดนี้แล้ว มันหลังใหญ่ขนาดนี้แล้ว ค่าแรง มันตายตัวอยู่แล้ว จะสเปค ของถูกหรือของแพง เขาก็คิดตามตรมหรือ คิดตามขนาด ตรมก็คือขนาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนที่พี่นามีคำหนึ่งนะคะ ที่พี่นาพูดกับเจ๊ติ๊กว่า น้องติ๊ก สีอะ จ้างคนทาครั้งเดียวจบ เพราะฉะนั้นใช้ของดีไปเลย เพราะค่าจ้างมันก็แพงอยู่แล้วนะคะ มันก็ราคาเท่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีทุนนะคะ แล้วมีงบแล้วสร้างหลังใหญ่ขนาดนี้ ใช้สอของที่มีคุณภาพเถอะค่ะ สิ่งสำคัญ ของผู้ที่สั่งนะคะ บ้านผู้ที่มีตังค์ที่คิดจะซื้อบ้าน คุณต้องไว้ใจผู้ประกอบการ ไม่ใช่ไว้ใจสิ คุณต้องมั่นใจนะคะว่าเขาสร้าง ของสร้างบ้านให้คุณจริงตรงตามสเปคหรือเปล่า คุณต้องตามนะคะ ต้องระวังให้มากที่สุดด้วยความเป็นห่วงค่ะ เจ๊คนทำงานนะคะ เจ๊คนทำงาน มีหลายทีมที่ทำจริง แจงสเปคจริงเหมือนที่เจ๊ทำนะคะ มีหลายทีม เลยหากันให้เจอนะคะ สนับสนุน เจ๊สนับสนุนคนทำงานทีมที่ทำจริงทำงานจริง หาเลี้ยงชีพพา ครอบครัวต้องใช้คำว่าครอบครัวถ้ามาอยู่ในเขตในอาณาจักร TZEvent หรืออาณาจักรคุณผู้ประกอบการแล้วนะคะ ช่วยกันทำมาหากินค่ะ เงินสัดส่วนได้มาตามสเต็ปที่คุณมีความสามารถนะคะ ถ้าคุณอยากได้เงินเยอะแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะเจ๊ง ไปไม่รอดนะคะ ก็มาเป็นผู้ประกอบการเองค่ะ ลูกค้าค่ะ ท่านค่ะ สวยมากค่ะ มีคำหนึ่งที่แบบว่า แกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วเป็นคุณครูพร้อม เขา เขาพูดได้ ได้ให้เจ๊ได้มีกำลังใจในการทำงานมาก มีหลายครั้งที่เจ๊จะทำ product บาง product บางคนก็มีงบน้อยๆเนาะ ซึ่งแกพูดว่า product ที่เจ๊ทำที่เป็นรองไม่ใช่ original แบบ product ดั้งเดิมอ่ะก็ดีอยู่แล้ว ก็ดีกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา หลายๆที่อยู่แล้วอย่างเงี้ย เจ๊ก็เลยมีกำลังใจชื่นใจในการทำงาน นี่ทางทีมงานก็มานั่งขัดนั่งอย่างเงี้ย มีผ้าอีกอยู่นะ เจ๊น้ำนะ ค่ะ อยู่ในถุง มาเป็นใครที่อยากร่วมงานกันนะคะ มาเป็นครอบครัวกันค่ะ อันนี้ก็อีกครอบครัวหนึ่งนะคะ เขาก็มีบ้าน แตกระแหงของเขาอีก อ๋ออาจจะมีเยอะบ้านนะคะ เจ๊ก็มีบ้านหลายบ้าน ครอบครัวเจ๊ใหญ่ค่ะ ทีมงานเจ๊ใหญ่นะคะ
อย่าว่าเป็นร่างแบบนั้นเนาะ
ฮะ
บ้านแตกคุณว่า
เอ้า บ้านแตกเป็นย่อยๆย่อยๆไง
อ๋อแตกเนาะเออ
เออ แตกหนอ เออ แต่ควรจะมีบ้านเดียวนะช่างโจนะ มีหลายบ้านไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ มันเจ็บเอวเนาะท่านเนาะ มีบ้านหลายบ้านมันเจ็บเอวเนาะ
อืมมันก็อยากลอง
เออ เนี่ยไงก็ได้เห็นสภาพเดินกระเพกยังกับคนแก่เงี้ย เป็นกันทั้งทีมนะคะ แล้วสองนะคะ เดินเจ็บเหมือนขี้คาดากนะคะ หนึ่งช่างโจสองเจ๊ติ๊กนะคะ <laughs> ไม่ใช่แช่งเจ๊ในใจเหรอรอบก่อน เดินเหมือนคนขี้คาดากมากนะคะ
ที่แล้วเป็นไง
เอาที่ว่าหลังเจ๊ดอกหักไง ตอนนี้ก็ยังเชื่อมไม่ติดเลย
เหรอ
เออ ก้นกบที่ว่าไอ้เนี่ย
แล้วทำไมไม่บอกพวกตู้เชื่อมผมไม่ตาม
ติดเนาะ กระดูกไม่ใช่เหล็ก <laughs> เขาก็นะคะ มีปัญหา เหลือแต่บางอะค่ะ สภาพยังคง สภาพดีอยู่นะคะ บางยัง เจ๊รับผิดชอบสองหลังนี้ให้ทาง บ้าน ที่นานะคะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ ผิดพลาดประการใดทั้งคำพูดและวาจาและการกระทำนะคะ รวมทั้งทีมงานด้วย เขายังเด็กยังเล็กอยู่คุณเอ กราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสนับสนุนทั้งการเงินการงานและของกินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เมาคนนี้ สร้างบ้านที่ตรงตามสเปคตรงตามที่ได้ตกลงกันไว้นะคะ สร้างให้ค่ะ ฮักกันแพ่งกัน ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะคะ คนที่สนใจในอาชีพเจและการกระทำทาง TZEvent นะคะ ฝากสนับสนุนให้กำลังใจกันให้ติดตามการกระทำกันด้วยนะคะ จ่ายจบคุมงบไม่อยู่ก็มีจ่ายจบคุมงบอยู่ก็มีนะคะ ขอบคุณมากครับผม